โลกของฟุตบอลก็ยังคงเผชิญกับเหตุการณ์การเหยียดผิวนะคะที่หลายคนคงไม่ได้อยากให้มันเกิดขึ้นกับนักเตะของทีมไหนเลยแม้ว่าทีมนั้นจะเป็นทีมที่เราไม่ได้เชียร์นะคะ หรือว่าเป็นทีมที่กำลังแข่งขันกับทีมที่เราเชียร์อยู่ เหตุการณ์การเหยียดผิวในวงการฟุตบอลน่ะมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมาอย่างยาวนานแล้วก็ยังคงเป็นปัญหาที่ท้าทายแล้วในเกมล่าสุดนัดแรกเปิดฤดูกาลของ premierleague ระหว่างลิเวอร์พูลกับบอร์นมัธอะอยู่ดีๆเกมก็ถูกหยุดลงในประมาณนาทีที่ 28 จังหวะที่เซเมนโยกำลังจะเตรียมทุ่มบอลน่ะก็มีแฟนบอลลิเวอร์พูลตะโกนเหยียดมาจากข้างสนาม ซึ่งทำให้เจ้าตัวต้องรีบไปแจ้งกับผู้ตัดสินนะคะ อย่างตอนนั้นก็จะเป็นแอนโทนีเทเลอร์ทำให้เกมต้องหยุดไปชั่วขณะเลยนะคะ ซึ่งสกอร์ตอนนั้นก็จะอยู่ที่0-0ก่อนที่แฟนบอลคนดังกล่าว ซึ่งเขานั่งวีลแชร์อยู่แถวล่างสุดของ main stand อะก็ถูกเจ้าหน้าที่นะคะพาตัวออกสนามทันที ซึ่งระหว่างที่เกมหยุดเพื่อนร่วมทีมแล้วก็นักเตะฝั่งตรงข้ามอย่างลิเวอร์พูลหลายคนก็เข้ามาปลอบรวมถึงตัวของโคดี้กัปโปก็เข้ามากอดเซเมนโยด้วยนะ หลังจากที่จบเกมแล้วก็จบเหตุการณ์เซเมนโยเขาก็ได้ไปโพสต์บนโซเชียลมีเดียเป็นครั้งแรกเป็นการตอบกลับคอมเมนต์ใน IG นะคะที่มีการเหยียดเจ้าตัวด้วยประโยคสั้นๆว่าเมื่อไหร่จะหยุดสักทีแล้วถึงแม้ว่าเซเมนโยเขาจะเจอเหตุการณ์เลวร้ายแต่ฟอร์มในสนามของเขาก็กลับร้อนแรงนะคะโดยการยิง 2 ประตูสุดสวย แล้ว premierleague เขาก็มีการแถลงการออกมาอีกนะคะแล้วก็พร้อมประกาศชัดเจนว่าฟุตบอลและสังคมไม่มีที่ให้กับการเหยียดขณะที่ลิเวอร์พูลเองก็รีบแถลงประณามการกระทำในครั้งนี้นะคะแล้วก็มีการยืนยันว่าจะให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจในการสืบสวนแบบเต็มที่ แล้ววันนี้ก็จะพาทุกคนย้อนไป 5 เหตุการณ์ที่เกิดการเหยียดขึ้นในวงการฟุตบอลที่มันเป็นการสร้างบาดแผลให้กับคนคนหนึ่งได้เยอะจริงๆ อย่างเหตุการณ์แรกนะคะเป็นเหตุการณ์โยนกล้วยในปี 2005 ลีโอ ฟอร์จูนเวสที่เขาเป็นนักเตะผิวสีอะถูกกลุ่มแฟนบอลของสโมสรมิลวอล FC โห่ใส่ด้วยถ้อยคำเหยียดสีที่มันมีความแบบรุนแรงมากๆเลยอะไม่พอเท่านั้นคือมีการโยนกล้วยใส่เขาด้วย ซึ่งการกระทำในครั้งนี้มันเป็นสัญลักษณ์ของการเหยียดสีที่เปรียบคนผิวสีกับลิง มันเป็นภาพที่แบบน่าอับอายแล้วก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่มันโคตรสะเทือนใจเป็นอย่างมากเลยนะสโมสรก็ไม่ได้รอช้านะคะ ก็มีการแถลงประณามแล้วก็ลงโทษนักเตะคนที่กระทำผิดเราก็ยังมีเหตุการณ์ของหลุยส์โซเลสแล้วก็เอฟล่านะคะ ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อปี 2011 นะคะ ในการแข่งขันระหว่างลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งหลุยส์โซเลสเขาก็มีการถูกกล่าวหานะคะ ว่าใช้คำพูดเหยียดสีใส่เอฟล่ามีการสืบสวนเกิดขึ้นนะคะของสมาคมฟุตบอลอังกฤษ ก็พบว่าโซเลสเขาใช้คำว่านิโกรนะคะ ซึ่งมันถือว่าเป็นการเหยียดผิวแล้วก็ทำให้ตัวของเขาถูกแบนไปถึง 8 นัด แล้วก็ปรับเงินอีก 40,000 ปอนด์ในฝั่งของโซเลสเขาก็อ้างมานะคะ ว่าคำดังกล่าวไม่ได้มีเจตนาในการเหยียดผิวในวัฒนธรรมของเขา แต่เหตุการณ์นี้มันก็กลายเป็นกรณีศึกษาที่สำคัญเลยนะคะ ในวงการฟุตบอลอังกฤษ เหตุการณ์เดียวกันก็ยังเกิดขึ้นในปี 2011 นะคะ ระหว่างจอห์นเทอร์รี่ที่เป็นกัปตันทีมของเชลซี ก็ถูกกล่าวหาว่าใช้คำเหยียดผิวใส่แอนทอนเฟอร์ดินานด์นะคะกองหลังของควีนพาร์คเรนเจอร์แล้วเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ที่เขาขึ้นโรงขึ้นศาลกันเลยนะ แต่คำตัดสินของศาลเขาก็ยกให้จอห์นเทอร์รี่เนี่ยพ้นผิดในคดีอาญาสมาคมฟุตบอลอังกฤษก็ได้มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนขึ้นมานะคะแล้วก็มีการตัดสินว่าเขามีความผิดฐานประพฤติตนไม่เหมาะสมทำให้จอห์นเทอร์รี่เขาถูกลงโทษในการแบนไปทั้งหมด 4 นัด แล้วก็มีการปรับเงินทั้งหมด 220,000 ปอนด์ไม่พอเท่านั้นนะคะ เพราะว่าเหตุการณ์นี้ยังทำให้ตัวของเขาเองถอดออกจากตำแหน่งกัปตันทีมชาติอังกฤษอีกด้วยเราก็ไปที่เหตุการณ์สตาร์คนดังอย่างวินิซิอุสนะคะนักฟุตบอลชาวบราซิลของสโมสรเรอัลมาดริดเขาก็ถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งนะคะที่เป็นเหยื่อของการเหยียดผิวในลีกสเปนมาหลายครั้งอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะอย่างยิ่งในปี
ถูก
2023 นะคะที่มีแฟนบอลของบาเลนเซียได้ใช้ถ้อยคำการเหยียดผิวแล้วก็มีการเลียนเสียงลิงนะคะใส่ตัวของเขาแบบโจ่งแจ้งเลยนะแล้วเหตุการณ์นี้มันทำให้วินิซิอุสเขาถึงขั้นต้องหลั่งน้ำตาออกมาจนมันกลายเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ทางการของสเปนนะคะออกมาดำเนินการอย่างจริงจังจนนำไปสู่การจับกุมนะคะแล้วก็มีการดำเนินคดีกันต่อไปซึ่งเป็นครั้งแรกที่มีการตัดสินโทษจำคุกนะคะในคดีการเหยียดผิวในสนามของฟุตบอลสเปนเป็นครั้งแรกอะแล้วเหตุการณ์สุดท้ายก็เป็นเหตุการณ์เหยียดผิวที่เกิดในรอบชิงชนะเลิศของยูโรปี
มา ไป
2020 หลังจากที่ทีมชาติอังกฤษเขาได้แพ้ในนัดชิงชนะเลิศ
หลัง มีผู้เล่น
ผิวสีที่เขายิงจุดโทษไม่เข้าอย่างมาคัส แรชฟอร์ด เจดอน ซานโช แล้วก็บูกาโย ซากาก็ได้รับข้อความการเหยียดผิวที่มีความรุนแรงมากๆเลยนะคะบนโซเชียลมีเดียจากแฟนบอลชาวอังกฤษเองแล้วเหตุการณ์นี้มันก็สร้างความสะเทือนใจอย่างมากเลยนะคะแล้วก็ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในวงกว้างว่าถึงแม้ฟุตบอลจะเหมือนก้าวไปข้างหน้าแต่ปัญหาการเหยียดผิวก็ยังคงฝังรากลึกอยู่กับสังคมนี้ถ้าทุกคนมีความคิดเห็นว่ายังไงก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ